โสดเด้อ
ปลาเผาปลาเผาพี่น้องมื้อนี้กินปลาเผา
ฟันได้วันเดียว
นี่ปลาเผาปลาดุกย่าง
เอ๊ะบอกแม่ไป เด่นแม่ทุกวันบอกเขาบอกไม่ ยากเลย แต่เดี๋ยวไม่ได้ไปไม่
ปลาเผา ปลาทูปลาทูตัวจักบาทยาย
แต่ไปย้ายคุยกัน
เออผู้20ตัวใหญ่ปลามันแซ่บ
เอาเดี๋ยวเลือกเอาปลาทูน้ำตัวหนึ่ง จะไปไว้ปน เมื่ออื่นเศร้า
ข้าวเหนียว
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้เนาะ
ไม่ใส่ถุงก็ได้
ก็เอานี่ เอานี่น้ำแม่เด้อ
ไปเล่นได้เด้อรอบเนี้ย
ตัวนั้นจานอะไรยังตัวนี้เนาะ
นี่แม่เล่นเมื่อกี้แม่เล่นเห็นอยู่ก็ตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่
อันนี้แกงไข่ปลา อันนี้กับป่น
ทีนี้ตัดสินใจถูก
ซื้อไปกินกับหมากกระถินมื้ออื่นเช้า ป่น
แกะไปตามมา
ตำบักหุ่งก็กินคู่มื้อคู่มื้อ
แกะให้มันไป
กับข้าวหากับข้าวเอามื้อแลง
กินเผ็ดบ่นี่
เผ็ดอยู่
เศร้าละบ่ลูกต้องกินเผ็ด
ผัวนั่นแหล้วกินเผ็ดข่อยน่ะจ้ำไปปลายนำเขาคันบ่เผ็ดเขาบ่แซ่บ เขาก็จ่มให้ข่อยตำบักหุ่งน่ะพริก10 บาทซื้อน้ำปลาแล้วใส่เทื่อเดียวผัวข่อยน่ะ
เอาบ่เป็นเนี่ยนะ
เขาบ่เป็นเนาะเขาว่าเขากินบ่เผ็ดเขาก็บ่แซ่บก็แม่นความเขาอยู่ดอก <laughs>
เอาบ่เป็นเนี่ยนะ
เฮาก็ อดสาจ้ำไปน้อยๆ <laughs> มันซื้อตัวเดียวก็เดี๋ยวลูกชายว่าบ่อิ่มอีกก็ยากอีกแหละ ชายหล้าข้อยนะ <laughs>
อย่ามันจะใหญ่ไว้ เอาข่อยเป็นเบี้ยคือเก่าอยู่
หน้าเต็มจุลูแล้วลูกข้อยนะ
เป็นเบี้ย
กับข้าวเพิ่นก็มีหมูน้ำตก อันนี้น้ำซุปด้วยนะยาย
จ้าน้ำตกจ้าต้มซี่โครงหมู
อ๋อต้มซี่โครงหมูป้าเป็นตาแซ่บแท้ ต้มแซ่บซี่โครงหมูแล้วก็ป่นปลาดุกมีแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่บวบ เห็ดฟางเห็ด หยังล่ะบ่รู้จักชื่อเพิ่นดอก กับข้าวพี่น้อง
อร่อย
แซ่บคือหยังกับข้าวเราคนบ้านเฮาพี่น้องจังหวัดอุบล
ขอบคุณนะคะเฮงเฮงเฮง
ไม่ลืมซื้อให้โน้ตเดี๋ยว
แม่ค้าจังหวัดอุบ
โน้ตเดี๋ยวซื้อให้ขวดนึง
ล อำเภอนาตาลนู่นแหละ
ได้ไงมีสามคน เดี๋ยวดูล่ะ แต่ง่ายไปไม่อยู่ไหนล่ะ นี่ตั้งใจไปหาไว้อย่างเดียว
รอบปลาเผาสองโตน
ไม่ถูกเล่นได้คืน
จักหน่อย วันนี้กินปลาเผา
ก็ดีบ่นเมื่อกี้อยู่ก็ได้
เปลี่ยนเมนู